สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม นี่ครับคือเก่าแล้วพี่น้องมาหา นั่งเล่นครับพี่น้องออกกำลังกาย มาเล่นกับลุงทิศพี่น้องมันกำลังล้างรถครับผมลุงทิศ ต้องขับรถ แม่ผ้าครับผมลุงทิศครับผม ห้างยามเด่นพี่น้องแดดลมลมตกครับผม อากาศร้อนร้อนพี่น้องหมดเลยครับ ครับร้อนทางร้อนแน่ครับเป็นบรรยากาศครับผม ตะวันกำลังตกดินครับพี่น้อง บรรยากาศรอบบ้าน ทำมากก็ออกมาออกกำลังกายพี่น้องทำมา เนี่ยสำนักงานแพรพราวแสงทองครับผม งานแพรพราวแสงทอง มาเด็ดมาส้มบรรยากาศพี่น้อง อากาศยามแรง ครับ ยามแรงครับผม เบิ่งลุงทิศลุงทิศล้างรถครับพี่น้อง สวัสดีครับลุงทิศ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังน้อนี่
กำลังล้างรถครับเตรียมโตจะออกไปมื้อเช้าครับเจ็ดโมงเช้าบ้านหนิงทินกรครับ
อ๋อ อ๋อมีงานปะครับผมมื่น
มีงานครับมื้อ
อืม
หนิงนัดให้ไปประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
เจอต้องเสาหอดผมปะครับ
พอเจ็ดโมงเช้านี่
อ๋อจะดีนะครับเนาะ
ออกไปประมาณห้าโมงเนี่ย
โอ้หมอลำมันแบบไปได้ไล่สดปะครับผม
พอเป็นติดอีก
อ๋อครับผม นะครับบรรยากาศบ้านพักครับผมเนี่ยลมลมตก มาเหลียกับลุงทิศมาเหลียกับเจี๊ยบต้อยครับผมมาเหลียลุงทิศแล้วล่างรถ โอ้ยเป็นตะเย็นนะลุงเนาะ
ครับ เย็นอยู่ แต่ว่าขั้นออกจากน้ำก็ร้อนเลย มันเบาแห้ง
ครับ
วันนี้อากาศโหเบาแห้ง
เอาอีกแล้วมีเนาะครับเนาะ
เบาแห้ง
เอาครับเอาเนี่ย ชมบรรยากาศลุงทิศล้างรถครับผมทำความสะอาดครับ นะครับรถประจำตำแหน่งของลุงทิศครับผม
เตรียมจะออกมือครับก็จะล่างเงินยานเมื่อท่านนะครับนัดเล็กหน่อยแดนเซอร์เจ็ดโมงเช้าครับบอก
อืมนั่ง
รถรถท่านนี้วันเนาะ
เตรียมตัวทาแล้วครับเนาะ
ครับเตรียมตัวทา
นะครับบางทีท่านก็ได้เช็ครถเตรียมทา หางเคียงแพร่ผ้าพี่น้องอื่นเทียนสิได้ไปล่ำบุรีรัมย์นะลุงเนาะแม่นบ่
แม่นบุรีรัมย์บุรีรัมย์
บ้านพี่หนิงทินกรนะครับพี่น้อง
ครับ
ลำบ้านพี่หนิงทินกรชาแนลครับผม
เป็นว่าไอ้ปิ้งเขาเก่าคนว่า
ครับอันนี้นัดไปกินข้าวเช้าผุนที่พ่อ
แมนแมน
อ๋อ ครับ
แต่ว่า
อันนี้อันนี้ถ่ายอยู่ผุนนี่เนาะ
ทาอยู่พุ่น
มาชมบรรยากาศลูกทิศล่างรถครับผม เตรียมตัวจะออกมืออื่นเจ็ดโมงเช้าท่านครับพี่น้อง
ออกเฉพาะขั้นนี้ครับเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าขั้น
ไปก่อนไปก่อนนี่เนาะ
ไปก่อน
อืม ผู้ใดนั่นน่ะ อาจารย์โอ้เขือกับปนบ่
จ้าเอาแค่ไปเย็นพี่น้อง
เออครับผม
หดน้ำมันก็แล้วจ้า
ครับเนี่ยครับบรรยากาศพี่น้อง แนวแรกกับเสียงเสียเลยพี่น้องสักหน่อยเรื่องงานมากกับมามาเด่นเสียเลยพี่น้องหาเด็ดออฟฟิศพยาบาลฟินแลนด์ หาเจ็ดต่อไปเดี๋ยวพ่อลุงเพิ่นครับผมเพิ่นติดเตรียมโอเตรียมตัวออกงานครับพี่น้องมีอันล่ำยวน จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ยังบ้านพี่หนิงทินกรครับพี่น้อง เตรียมตัวทาหางเคียงแพร่ผ้าครับพี่น้องเสียเลยพี่น้องบรรยากาศ รอบๆบ้านครับผม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ วันนี้มาเบิ่งกัน มาเบิ่งบรรยากาศลุงทิดล้างรถพี่น้อง อีกอีกมุมหนึ่งครับผมเนี่ยอีกมุมหนึ่งครับผม อีกมุมหนึ่งของวงของแพรวพราวนะครับเนาะ พูดได้น้อยกันมากเลยคุณนะ ทักทายเอซี่นะครับ
ขยะขยะ สวัสดีค่ะ
พูดได้น้อยเลยครับทักทายเลย
เลี่ยนเล่นขยะ อัน ไม่ใช่วันหน้าค่ะ
มันจะเป็นหน้า
ไม่ใช่ต้อยก็ได้ไม่ใช่วันหน้าหลงไปแล้วล่ะลืมไปแล้ว
ครับ ครับ เจ็ดต่อยโคตรวังมวนครับพี่น้องเนี่ยครับป้าครับผมเนี่ยป้าผมครับผมมาเล่นน้ำเพลินซุมือซุมือพี่น้อง
ขยะเก็บขยะค่ะ
นี่ครับผม
เก็บขยะค่ะ
มันมาเก็บขยะลงมาจากบ้านแพร่ผ้าครับผม
เพราะว่า เฮ็ดกังเว้นบ่ได้มันแดดร้อน
โอ้หอนอีหลีครับมันนี่สุดยอดครับมันนี่
ต้องเฮ็ดยามมื้อแลงเอา
ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ นะครับรถสุดเพื่อก็เตรียมตัวเตรียมของขึ้นแล้วพี่น้องรถสุด พี่นี่ครับผมพี่นี่ครับรถคันนี้ครับพี่น้อง ทัศนีครับผมขับรถสุดครับผม เนี่ยคุณลุงคนก็มาหอดมานี่เขาก็มาหอดแล้วก็เตรียมรถเลยพี่น้อง คุณลุงคนมาหอดเตรียมรถถ่า พวกสุดพยังก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับผม ของสุดทางเชียงก็เตรียมตัวคือออกตะเสาว่าสั่นพี่พี่น้อง มีลำอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่วัดยังนอนี่แหละพี่น้องอยู่วัดนี่แหละพี่น้อง แต่ผมหมดจำไม่ได้แต่ว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปกินข้าวบ้านพี่นิ้งอื่นสอกครับพี่น้อง อีกมุมหนึ่งครับผมทีมงานแพรวพราวแสงทอง ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สร้างน้อย พาเพลินเลยนะครับเด้อช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม เดี๋ยวกันลงทิศเดี๋ยวลงทิศเดี๋ยวก็เปิดซ่องพี่น้อง
ครับครับ
เดี๋ยวกับทีมงานเลยครับผม ทีมงานเดียวกันพี่น้องทีมงานเจียต่อยคนนงมวลครับผมทีมงานของระดาแสงทอง หลาบรรณาสแนลทีมงานเดียวกันบัดพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะได้เบิ้งส้มซ่องเพิ่นจะน้อยเพิ่นสิเปิดซ่องอยู่ครับผม อย่างรอซ่องเพิ่นซ่องซ่องซื้อหยังกับพ่อลุงคิดว่าจะเปิดซื้อซื้อซ่องหยังครับผม
นุ่มบนครับ
นุ่มวนนะครับเนาะ
นะครับครับ
เปิดระบบลุงเปิดระบบ
ยังยังยัง
รอรอยังครับผม
ยังรอ โทรศัพท์อยู่
รอรอโทรศัพท์พ่อลุงมา
รอ
ครับนี่นะครับผมอีกมุมหนึ่ง
โทรศัพท์ยังว่ามี
ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผมฝาก
นุ่มอุบลหำเขี้ยว
นุ่มบนทำเขี้ยวสันพี่น้อง ครับผมนุ่มบนทำเขี้ยวสันโอ้ยมันบ่คือว่าพ่อลุงนุ่มบนทำเขี้ยว ซื้อสองยังสือบ่ได้เลยนะครับเนาะ
พอแล้ว
อีกมุมหนึ่งความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผมเว่าเนื้อหัวมวนกันพี่น้องบ่บอกก็บ่ได้หัวครับผม
จ้า
ครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง นี่แพร่ภาพกันไปถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้ครับผมถ่าย เอ็ม วี อยู่ จังหวัดขอนแก่นครับผม เอ็ม วี ผมครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผม ถ่าย เอ็ม วี ครับผม นี่ครับมันจังเสียอะไรพี่น้อง บรรยากาศ ครับมากับมาเบิง ไม่ใช่พี่น้องมาเบิงหนังใหม่พี่น้องมาเบิงซุมือแหละพี่น้องพอคำมา เอาเบิงว่ามันเหี่ยวบองสินะครับ เลิกงานผมเลิกงานมากผมกับ มาเล่นพี่ซุมือเลยครับพี่น้องมาหายางออกกำลังกายครับผม ครับแดดร่มลมตกพี่น้อง บรรยากาศบ้านเราทองทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับผม เชิญพี่น้อง บรรยากาศให้พี่น้องเบิ้ง มุม ครับ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศบ้านเฮา ครึมครึมคือสิฝนสิตกเลยพี่น้องมื้อนี้ครับผมนี่ครับ ตะเวนบ่เห็นตะเวนเลยครับอันนี้ประมาณสี่โมงกว่าเลยครับพี่น้องสี่ห้าโมงแล้วครับผม ครับ ล้างรถเตรียมตัวออกงานครับอื่นมีอะไรสด มีอะไรสดอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง หมอลำแพรวพราวไปล่ำอยู่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านพี่หนิงทินกรครับผม บ้านไอ้หนิง ขั้นนี้จะออกก้อนโมครับขั้นนี้เพราะว่า นัดกินเขาอยู่บ้านผมครับนัดกินเขาอยู่บ้านพี่หนิงครับพี่น้อง กับรถสุดออก พร้อมๆกันพี่น้อง ไปใส่เจ๊
ไปส่งยายก่อนไปส่งยาทวดก่อน
โอ้
แล้วสิเขาเมื่อ
โอ้ยาทวดจะเขาเบี้ยบ่
เออ
ได้เดี๋ยวคุยกับยาทวดกัน นี่ครับบ้านหมอลำแพรวพราวแสงทองครับพี่น้อง
ซาเล้งบ่อยู่
เอาขี่มาใส่บ่
เอาแก้วไปซาเล้งบาท
สวัสดีญาทวดก่อนสวัสดีครับญาทวด
อ่าสวัสดีค่ะ
มาเล่นมาเล่นกับป้าต้อย
เออ
ได้เจอโอกาสท้ายบรรยากาศพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง ลูก
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ลูกซ้ายครับผมสละ
โอ้ใช่หลายตัว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับยายลูก
เฮ็ดเฮ็ดอันนั่นบ่เฮ็ดมันแล้วบ่นี่
เห็นมันแล้วเนี่ย <laughs> สองคนเหรอครับผม
เออก็แล้ว
อันนี้เสียลงไปขิม
หอดครับว่าแม่มาเลย
สุดสุดยอด นี่มากัดกับกุญแจให้แน่นี่ ไป
นะครับบรรยากาศบ้านท่าพี่น้อง
อ้าว ผู้ชายโอ้น่ารักน่ารักตัวนี้แม่
ครับ ถ้าก็เฮ็ดซ่องแม่นคุณแม่
เออ
นะ แม่ทวดซาแนล
เฮ็ดไปเบิ่งหามันได้
ครับ
ลูกมันเด็
ให้อยู่ซื้อ
ลูกมันอยู่เฮือนให้อยู่ในเก็บก็ล็อกดอก ห่วย
มันล็อกบ่ได้แล้วคันบ่มีลูกมัน
ใส่เล็กไปใส่บัก
ครับ หลังจากแล้วแล้วก็ทำมาเส้มโคตรสะอาดเสร็จพี่น้อง ให้มันเหลี่ยมมันเงาครับพี่น้อง อื่นเสาร์ออกแตะสอบได้อพ่อลุงเนาะ
ครับแปดออก ประมาณแปดโมงครับ
แปดโมงสอบนะครับเนาะ
ตกลงกันแล้วครับแปด
ไปฮับไปฮับพี่ดิ้งพ่อพ่อลุง
แมนไปบ้าน บ้านนิ้งทินกร
อื
เพราะว่าเพิ่นว่าให้ไปกินข้าวอยู่พุ่น
ครับ ครับบัดนี้พี่นกรสิครับ ครับวันนี้อันสร้างน้อยก็ได้ขอปิดคลิปไปสักเดี๋ยวเท่ากันพี่น้องพบกันคลิปหน้าด้วยครับ เด้อ
ครับฝากติดตามนะครับช่างหน่อยครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับลุง
ครับ
ครับเดี๋ยวครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างน้อยพาเพลินด้วยนะครับ เด้อครับผมพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ